แพทองธารชินวัตรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครเธอเติบโตขึ้นในครอบครัวที่มีความเกี่ยวพันกับการเมืองอย่างใกล้ชิดพ่อของเธอดรทักษิณ ชินวัตรเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและป้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยการเติบโตในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้แพทองธารได้เรียนรู้ถึงความซับซ้อนของการเมืองตั้งแต่ยังเล็กแม้ครอบครัวจะเผชิญกับความท้าทายหลายครั้งแต่สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเข้าใจถึงคุณค่าของความอดทนและการทำงานเพื่อสังคมเธอมักถูกเลี้ยงดูให้ต่อ ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อผู้อื่นและนั่นกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ผลักดันให้เธอก้าวสู่เส้นทางการเมืองในอนาคตแพทองธารได้รับการศึกษาระดับประถมและมัธยมที่กรุงเทพก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศเธอเลือกเรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจและการจัดการระหว่างประเทศความรู้ที่ได้รับจากต่างแดนทำให้เธอมีมุมมองกว้างไกลและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาในต่างประเทศยังช่วยพัฒนาเธอในด้านการคิดวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาและการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมซึ่งต่อมาได้กลาย เป็นจุดแข็งของเธอเมื่อเข้าสู่การเมืองไทยแพทองธารไม่ได้เพียงเรียนเพื่อเก็บปริญญาแต่ยังใช้ประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำที่พร้อมจะทำงานเพื่อประชาชนก่อนที่จะเข้าสู่สนามการเมืองอย่างจริงจังแพทองธารได้ทำงานในภาคธุรกิจหลายแห่งซึ่งประสบการณ์นี้ทำให้เธอเข้าใจระบบเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้งเธอมีบทบาทในการบริหารโครงการขนาดใหญ่และเรียนรู้การจัดการทรัพยากรมนุษย์และการเงินการทำงานในโลกธุรกิจยังทำให้เธอเข้าใจถึงความต้องการที่แท้จริงของประชาชนทั้งในเรื่องการสร้างงานการลงทุนและการพัฒนาที่ยั่งยืน เนินประสบการณ์เหล่านี้ช่วยสร้างความมั่นใจและทักษะที่แตกต่างจากนักการเมืองทั่วไปเพราะเธอไม่เพียงแต่พูดถึงนโยบายแต่ยังรู้วิธีการนำไปปฏิบัติจริงแพทองธารถูกจับตามองตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่การเมืองด้วยนามสกุลชินวัตรที่เป็นทั้งพลังและความท้าทายเธอเลือกเข้าสู่พรรคเพื่อไทยและค่อยๆสร้างบทบาทของตัวเองจากการเป็นผู้ช่วยงานไปจนถึงการขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีความตั้งใจของเธอไม่ใช่แค่การสืบทอดอำนาจของครอบครัวแต่คือการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับพรรคและการเมืองไทยเธอพยายามนำเสนอแนวคิดที่ทันสมัยมุ่ง งอเน้นไปที่การพัฒนาเยาวชนการศึกษาและเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยการที่แพทองธารกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของไทยและยังเป็นหนึ่งในผู้นำที่อายุน้อยที่สุดในโลกแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสังคมไทยเธอไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของสตรีแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั้งประเทศเธอแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและความสามารถสามารถพาใครก็ตามไปถึงตำแหน่งสูงสุดได้ไม่ว่าจะเป็นเพศหรืออายุเท่าใดก็ตามความเป็นผู้นำของเธอสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสาน ระหว่างความทันสมัยและความเข้าใจในปัญหาพื้นฐานของประชาชนนี่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แพทองธารเป็นที่สนใจคือวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่เธอมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล การสร้างสตาร์ทอัพ และการสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เธอเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจำเป็นต้องก้าวข้ามข้อจำกัด เดิมๆและหันมาใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ เธอเสนอแผนการลงทุน ด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และการบริการออนไลน์ได้ อย่างเท่าเทียมวิสัยทัศน์เหล่านี้ไม่เพียงตอบโจทย์คนเมืองแต่ยังมุ่งช่วยเหลือเกษตรกรและคนชนบท ให้สามารถใช้เทคโนโลยีเพิ่มรายได้ และลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยแม้ว่าแพทองธารจะมีความนิยมจากประชาชนจำนวนมาก แต่เส้นทางการเมืองของเธอก็เต็มไปด้วยความท้าทายการเมืองไทยมักถูกกำหนดโดยการแข่งขันที่ดุเดือด และการแบ่งขั้วที่รุนแรงการที่เธอเป็นทายาทตระกูลชินวัตรยิ่งทำให้มีทั้งผู้สนับสนุนและผู้ต่อต้านอย่างชัดเจน เธอจึงต้องใช้ความสามารถในการสร้างความสมดุลระหว่างการรักษาฐานเสียงเดิม และการเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับกลุ่มคนรุ่นในใหม่ความสามารถของเธอในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และการนำเสนอแนวคิดที่เป็นกลางทำให้เธอค่อยๆได้รับความเชื่อมั่นจากคนที่ไม่เคยสนับสนุนพรรคมาก่อนในสังคมที่ผู้นำส่วนใหญ่ ยังเป็นผู้ชายการที่แพทองธารขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสูงสุด ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเธอแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่แพ้ผู้ชายบทบาทของเธอจึงไม่ได้สะท้อนเพียงมิติทางการเมืองแต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมของไทย ที่กำลังเปิดกว้างต่อความเท่าเทียมทางเพศเธอถูกมองว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้หญิงและเด็กผู้หญิงทั่วประเทศว่าความฝันในการเป็นผู้นำไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่สามารถเกิดขึ้นจริงได้หากมีความมุ่งมั่นและความสามารถแพทองธารให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นพิเศษ เพราะเธอเชื่อว่าการศึกษาคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนอนาคตของชาติเธอผลักดันนโยบายที่เน้นการเรียนรู้เชิงนวัตกรรมการสอนทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นความรู้ด้านดิจิทัล การคิดเชิงวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์ นอกจากนี้เธอยังสนับสนุนการลงทุนในครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ให้ทัด เทียมกับมาตรฐานสากล เธอมีเป้าหมายที่จะทำให้เยาวชนไทยไม่เพียงแต่แข่งขันในประเทศแต่ยังสามารถแข่งขันได้ในระดับโลกสิ่งที่แพทองธารพยายามทำอย่างชัดเจน คือการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับการเมืองไทย เธอมุ่งเน้นการสื่อสารแบบโปร่งใส ตรงไปตรงมา และเข้าถึงง่ายผ่านโซเชียลมีเดียและช่องทางดิจิทัล ทำให้เธอสามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้อย่างกว้างขวาง เธอพยายามเปลี่ยนการเมืองไทยจากการเป็นเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากนักการเมืองรุ่นก่อน และยังเป็นเห ตุผลที่ทำให้เธอกลายเป็นความหวังใหม่ของคนรุ่นใหม่ในสังคมไทย แพทองธารมองเห็นปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยว่าเป็นรากเหง้าของหลายๆปัญหาไม่ว่าจะเป็นความยากจนการเข้าถึงการศึกษาหรือโอกาสทางเศรษฐกิจเธอเสนอแนวทางในการกระจายทรัพยากรและโอกาสให้ทั่วถึงมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ถูกมองข้ามเธอต้องการสร้างระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมแนวทางของเธอจึงไม่เพียงแค่การช่วยเหลือเฉพาะหน้าแต่ยังมุ่งไปที่การแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาวสิ่งที่ทำให้แพทองธารแตกต่างจากผู้นำรุ่นก่อนคือความสามารถในการสอน สื่อสารกับคนรุ่นใหม่อย่างเข้าใจเธอใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือหลักในการเข้าถึงประชาชนโดยเฉพาะวัยรุ่นและคนทำงานรุ่นใหม่ๆที่มักรู้สึกห่างเหินจากการเมืองแบบเดิมๆเธอไม่เพียงนำเสนอข้อมูลแต่ยังรับฟังความคิดเห็นและข้อกังวลของประชาชนทำให้เกิดความรู้สึกว่าเธอเป็นผู้นำที่อยู่ใกล้ชิดและพร้อมจะทำงานร่วมกับพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่การปกครองจากบนลงล่างเหมือนที่ผ่านมาแพทองธารให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเธอเสนอให้ประเทศไทยหันมาใช้พลังงานสะอาดและลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลพร้อม อมกับสนับสนุนโครงการเกษตรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเธอยังมีแผนการพัฒนาเมืองสีเขียวและระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัยเพื่อช่วยลดมลพิษและปัญหาการจราจรแนวทางนี้ไม่เพียงช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคตที่ทำให้ประเทศไทยก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนการที่แพทองธารขึ้นเป็นผู้นำหญิงคนสำคัญของไทยทำให้ประเทศไทยได้รับความสนใจจากนานาประเทศมากขึ้นภาพลักษณ์ของเธอในฐานะผู้นำหญิงรุ่นใหม่ถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือและความทันสมัยของประเทศไทยบนเวทีโลก เธอให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างสมดุลทั้งกับชาติมหาอำนาจและประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรักษาผลประโยชน์ของไทยและสร้างความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประชาชนจำนวนมากมองว่าแพทองธารไม่ใช่แค่ผู้นำทางการเมืองแต่เป็นความหวังใหม่ของประเทศไทยเธอถูกมองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพลังมีความเข้าใจและมีความสามารถในการนำพาประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงความคาดหวังนี้ทำให้เธอมีภารกิจหนักในการพิสูจน์ตัวเองแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้าความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อเธอคือจุดเริ่มต้นของการสร้างการเมืองที่โปร่งใสยุติธรรมและมีอนาคตที่ดีกว่าแพทองธารให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นพิเศษเพราะเธอเชื่อว่าการศึกษาเป็นรากฐานของการพัฒนาทั้งประเทศเธอต้องการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนและทำให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบทเด็กๆต้องได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านทุนการศึกษาเทคโนโลยีและสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยนอกจากนี้เธอยังผลักดันให้มีการพัฒนาทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานยุคใหม่เช่นดิจิทัลเทคโนโลยีและภาคบอน กิจการเพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล สิ่งที่ทำให้แพทองธารเป็นผู้นำที่โดดเด่นคือความสามารถในการรับฟังและสื่อสารเธอไม่ใช่ผู้นำที่เน้นการสั่งการเพียงอย่างเดียวแต่เลือกที่จะทำงานแบบมีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้คนรอบข้างรวมถึงประชาชนทั่วไปได้แสดงความเห็นและมีส่วนในการตัดสินใจแนวทางนี้ทำให้เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำที่โปร่งใสและเข้าถึงง่าย ความแตกต่างนี้เองที่สร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถก้าวสู่การเมืองรูปแบบใหม่ ที่ประชาชนมีบทบาทมากขึ้นแม้ว่าแพทองธารจะได้รับความนิยมและความหวาด งงจากประชาชนจำนวนมากแต่เส้นทางของเธอก็ไม่ได้ง่ายดายเธอต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ซับซ้อนความขัดแย้งทางการเมืองและความคาดหวังสูงจากสังคมการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ต้องอาศัยทั้งความรู้ความอดทนและความสามารถในการประสานงานกับหลายฝ่ายความท้าทายเหล่านี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าเธอพร้อมเป็นผู้นำที่แท้จริงของประเทศหรือไม่การที่แพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของไทย ถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่เพิ่มขึ้นของผู้หญิงในสังคมไทยเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิง รุ่นใหม่หลายคนกล้าที่จะก้าวเข้าสู่แวดวงการเมืองและการบริหารประเทศมากขึ้นนอกจากนี้เธอยังสนับสนุนให้มีนโยบายที่สร้างความเท่าเทียมทางเพศทั้งในที่ทำงานการศึกษาและการเมืองเพื่อให้ผู้หญิงทุกคนมีโอกาสในการแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แพทองธารมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าอนาคตของประเทศไทยต้องเป็นสังคมที่โปร่งใสยั่งยืนและทันสมัยเธอต้องการสร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนไม่เพียงแค่การพัฒนาภายในประเทศแต่ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาชาติ เพื่อให้ไทยมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกวิสัยทัศน์นี้ไม่ใช่เพียงแค่ความฝันแต่เป็นเป้าหมายที่เธอตั้งใจทำให้สำเร็จในช่วงเวลาที่เธอเป็นผู้นำ